มีความกตัญญูพระรู้คุณ สำนึกคุณแล้วทำการตอบแทน เชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี วางมือลงตามสบาย เช้าวันนี้ โยมพ่อโยมแม่ลูกหลาน ระลึกถึง ผู้มีพระคุณ ผู้ล้มหายตายจากไป ในพระพุทธศาสนาของเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือใครที่มีคุณ เมื่อท่านจากไปเป็นความโชคดีที่สุด เรายังสามารถบำเพ็ญบุญในพระรัตนตรัย บวรพระพุทธศาสนาส่งบุญให้อีก ได้บุญเพิ่มขึ้นอีก เพราะผู้ที่ตายไป จะได้บุญเก่าที่ตัวเองทำเอาไว้เท่านั้น ประการที่สอง ญาติทำอุทิศส่งไปให้ สิ่งนี้ท่านจะได้เพิ่ม ดังนั้น เลือดเนื้อเชื้อไข รูปร่างของเราทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่ให้มา ได้สร้างบุญสร้างบารมี เมื่อท่านจากไป บุคคลผู้มีความกตัญญูพระรู้คุณ พึงทำบุญอุทิศให้ท่าน และอุทิศโดยตรงด้วย วันนี้ พระอาจารย์เห็นแล้วก็มีความซาบซึ้งในความสำนึกดี เรียกว่าเป็นลูกที่ดี โดยเฉพาะคุณพ่อคุณตาคุณยายทั้งสองนี้ บ้านใกล้วัด ใส่บาตรให้พระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆ ไม่ค่อยมีใครใส่บาตรเท่าไหร่ เขาก็ยังไม่เข้าใจ เอ๊ะ พระมาจากไหน มายังไงไปยังไง แต่ ตากับยายทั้งสองนี้มุ่งมั่นตั้งมั่น ยังไงก็พระ เราทำบุญก็ย่อมได้บุญ ไม่สนใจ มีกล้วยสวยๆ ลูกงามๆ ไม่บริโภคเอง พ่อจะเก็บ คือตอนเช้าจะใส่ข้าวเปล่า ตอนอาจารย์เดินไป ทีนี้ขากลับ จะเป็นกับข้าวตามมาที่วัด ถ้ามีกล้วยมีมะม่วงผลไม้สวยๆ ก็จะ เลือกมาให้เฉพาะ แล้วก็จะบอกพระอาจารย์ผมปลูกเอง ดังนั้น บุคคลผู้มีคุณนี่ แม้แต่ข้าวเม็ดหักผักเส้นน้อยที่ใส่บาตรนี่ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สาวกทั้งหลายนี่ อย่าเป็นผู้ลืมพระคุณ เธอจงจดจำ แล้วหาโอกาสทำการตอบแทน ตอบแทนด้วยการแสดงธรรม ตอบแทนด้วยการแผ่เมตตาถึงดวงจิตของบุคคลนั้น เธอมิใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ แต่พอมาห่มผ้ากาสาวพัสตร์เรียกว่าเป็นลูกของพระศาสดา แรงศรัทธาเขาไม่มีคำว่า มีเงื่อนไขเลย ใส่บาตรทุกคนศรัทธาทุกคน เขามีความเอื้อเฟื้อนั่นแหละคือญาติในทางสายธรรม บางคนนะ ถึงจะเป็นญาติเป็นเชื้อ แต่ถ้าขาดความเอื้อเฟื้อ มันก็เหมือนเนื้อในป่า พร้อมที่จะเป็นอาหารของเสือของสัตว์ร้ายต่างๆ แต่บางคนส่วนมาก ถึงมิใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ แต่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อ ก็เหมือนเนื้อของอาตมา ก็เหมือนส่วนหนึ่งของพระอาจารย์ที่ต้องดูแลรักษา ญาติธรรมทุกๆท่าน ไม่ใช่เฉพาะคุณตาคุณยายหรือลูกหลานที่ใส่บาตร พุทธบริษัททั่วทั้งสังฆมณฑลที่ใส่บาตรแด่พระสงฆ์ ถือว่ามีคุณต่อพระอาจารย์ต่อพระคุณเจ้าทุกรูปทั้งนั้น ดังนั้นภิกษุพึงทำการตอบแทน การแทนบุญพ่อแม่ที่ล้มหายตายจากไปหนึ่งถ้ามีโอกาส บวชให้ด้วยตัวเราเอง หญิงก็ได้ ชายก็ดี คำว่าบวชไม่ใช่เฉพาะห่มผ้าเหลืองอย่างพระอาจารย์นะ ไม่ใช่เฉพาะบวชพระภิกษุหรือสามเณร ศีลห้าศีลแปด วันพระแปดค่ำหรือมีโอกาส สามวันห้าวันเจ็ดวัน ลูกๆหลานๆเนี่ย มาบำเพ็ญ มาบวชและอุทิศให้ยายโดยตรง ท่านจะดีใจมาก เพราะลูกๆหลานๆนี่เป็นสะพานทิพย์ส่งถึงซึ่งกันและกัน มาทำได้ ผู้หญิงก็บวชได้ ผู้ชายก็บวชได้ บวชขาวปฏิบัติธรรมไง หรือมีโอกาสเป็นเจ้าภาพกองบวช ถวายสิ่งต่างๆส่งไปให้ บุญก็จะได้เพิ่มขึ้น เราก็จะได้บุญ ได้เกื้อกูลพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดี พ่อแม่ก็จะได้อานุภาพแห่งทิพย์สมบัติทิพย์เกิดขึ้น อย่างไม่ต้องสงสัย มีหลายๆสูตร เทวดามาขอบุญเพิ่มก็มี ดังนั้นในตรงนี้พระอาจารย์ถึงเน้นย้ำว่าให้ญาติเข้ามานั่งใกล้ๆ สำหรับบุคคลที่ตายไป เวลาไปงานฌาปนกิจศพ ก็จะเชิญท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้มีเป็นผู้นำในชุมชนผู้มีตำแหน่งมีเกียรติมา เป็นสิ่งที่ดีให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่ในส่วนหนึ่งของผู้ที่ตายไป ยังระลึกถึงลูกหลานที่แกรัก ที่แกเป็นห่วง ที่คอยดูแลอุปถาก ดังนั้นให้แทรกซึมญาติของเราเข้าไปด้วย เวลาชักผ้าอนิจจา เวลาพิจารณาผ้าบังสุกุล หน้าเมรุนะนะ อันนี้เขามาบอก ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า แต่พระอาจารย์คิดว่าในความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ สมมติว่าเราเนี่ยรักลูกคนนี้ผูกพันกันมา จะจากไปทั้งทีเนี่ยจะสู่ปรโลกเบื้องหน้านี่ คือจากไปแล้วนี่ ครั้งสุดท้ายนี่ก็อยากพบอยากเจอ ให้แทรกซึมญาติที่คุณแม่รักที่คุณพ่อเป็นห่วงคิดถึงผูกพันอุปถากดูแล เข้าไปทอดผ้าบังสุกุลให้พ่อกับแม่ด้วย อันนี้เขาบอกมาเท่าที่ได้สัมผัส ถึงเวลาทำบุญให้มานั่งหน้าพระเลย ทำจิตให้สงบ พ่อแม่ลูกหลาน ท่านมารับบุญก็จะได้เห็นหน้าก็จะปลื้มใจ อันนี้เรียกว่าญาติสายโลหิต ดังนั้นแล้ว วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ ขอน้อมอนุโมทนาในทุกๆกุศล ที่ลูกหลานได้ทำอดีตชาติผ่านมาและปัจจุบันในวันนี้ จงเป็นสมบัติแห่งทิพย์ผ่านหมู่คณะพระสงฆ์ อุทิศบุญส่งไปให้ หากว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรา อยู่ในภพภูมิใดก็ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย จงส่งกุศลผลบุญนี้ไปถึงอย่างเต็มที่ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หากมีสุข ขอให้สุขยิ่งๆขึ้น คือภพภูมิของเทวดา หรือหากพลัดหลงไปสู่ภพภูมิแห่งความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ และกุศลผลบุญนี้เกื้อกูลท่านทั้งหลาย เป็นแบบอย่างที่ดี มุ่งมั่นตั้งมั่น อาการ สามสิบสอง ร่างกายของเราคือสมบัติที่พ่อแม่ให้มา ท่านจะภูมิใจมาก เพราะเราเอามาทำความดี ท่านก็ได้ เราก็ได้ พุทธศาสนาก็เป็นแบบอย่างที่ดี จึงขอให้ความดีนี้จงเป็นปฏิการแก่ท่าน ในการดำเนินชีวิต ถึงผลสำเร็จในทางโลก สำเร็จในทางธรรม ทุกท่านทุกตนทุกคน จงทุกประการเทอญ